เส้นทางคนจริงเมื่อเลือกจะลุยก็ก้มหน้าเดินหน้าที่คือทำ สู้มันทุกอย่าง กำลังใจของคนที่อยู่ข้างหลังคือเชื้อเพลิงให้สู้ไม่ถอย นับเดือนเป็นปีที่เฝ้ารอนแรม เก็บสิบเป็นร้อย เริ่มเจอรอยยิ้ม ผลของคำว่าสู้ ลูกคนนี้จะกลับคืนไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่
ไป อะไรเนี่ย มาดิ อะไร เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย